มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ออกแทบทุกปี เลขทะเบียนรถ รถแห่ประเพณีรับบัว หลวงพ่อโต งานประเพณีรับบัวหรือว่าโยนบัว เป็นหนึ่งในประเพณีเก่าแก่ที่ทรงคุณค่า และเป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ จัดงานขึ้นในวันที่ สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด เป็นประจำทุกปีค่ะ ซึ่งงานบัวรับบัวนะคะ ยังคงเป็นความสะท้อนถึงความศรัทธาของชาวพุทธที่มีต่อพระพุทธศาสนาและสามัคคีของชุมชนด้วยค่ะ ทั้งนี้ในเพจ Facebook ที่นี่สมุทรปราการได้มีการเปิดเผยเลขทะเบียนรถแห่หลวงพ่อโต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขทะเบียนคือ ห้าแปดศูนย์ห้า ซึ่งที่ผ่านมามีรายงานว่าเลขแห่มักจะออกแทบทุกปีค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ